สวัสดีครับ วันนี้ Ezy Eddy ก็มาอัปเดตของเนเน่นะครับ ก็เนเน่รู้สึกว่าชุดฟอร์มของวง Bonbongirls นะครับ ชุดนี้ น่ารักทุกคนนะครับ สวยทุกคนเลย แล้วก็โดยเฉพาะ 2 วันนี้นะครับ แฟนๆ ทั้งใน weibo หรือ Twitter ก็ลงรูปนี้นะฮะ มากแล้วก็ชอบใจนะครับ แฟนๆ บอกว่าชุดฟอร์มที่ ตั้งแต่มีมารู้สึกฟอร์มนี้จะถูกใจแฟนๆ แล้วชอบนะฮะ แล้วก็ดูนะฮะ ที่หลายๆ คนเห็นว่าเอ๊ะเนเน่ทำไมแสดงท่าทางเหมือนมีเล่นกับกล้องเนี่ยคือแบบเล่นกับแฟนคลับ อยู่หรือเปล่าอะไรก็เนี่ยครับ เห็นแล้วนะครับเมื่อกี้รูป แล้วก็เป็น แฟนคลับของทั้งวง Bonbongirls นะครับ ที่มาคอยต้อนรับเวลาเข้าไปอัดรายการนะฮะ ก็พอเนเน่เห็น กล้องครับแฟนๆก็เล่นกล้องดูท่าทางทะเล้นมาก แล้วก็ได้มีคนสังเกตว่าเนเน่เขาเหมือนจะมีเดินแปลกท่าแบบแปลกๆนะครับ ก็เขาว่าด้านหลังของเขาเหมือนกับมีอาการบาดเจ็บนะตรงข้อมือแล้วก็ ตรงบริเวณหลังที่จะมีจ้ำๆแดงนะครับ ถ้าซูมไปที่ด้านหลังที่รูปของเมื่อวานถ้าใครเห็นนะฮะ ก็เพราะว่าเขาไปทำการ รักษาแบบ แผนจีนนะครับ ซึ่งใช้ครอบแก้วเขาจะเป็นจ้ำแดงๆรู้สึกวันนี้หายไปนะฮะ ชุดเมื่อวานกับวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับตัวจริงก็จะสังเกตว่า มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยที่สไตลิสต์ก็น่าจะตัดบางส่วนออกนะครับ แล้วก็ ทำให้ชุดเข้ารูปมากขึ้น แล้วก็เอวลอยขึ้น แล้วก็ดูเซ็กซี่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีหลายคนแซวว่าน่าจะเอาผ้านั้นนะจากส่วนที่เหลือนะไปพันในแขน แผนเนเน่ที่เจ็บอยู่นะฮะ ก็เก๋ดีนะฮะ ไม่รู้จริงยังไงใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ และใครสังเกตจุดแตกต่างนะฮะของเนเน่วันนี้กับเมื่อวานนะฮะ ก็จะอยู่ที่ปลอกแขนใช่ไหมครับหรือใครมีจุดสังเกตมากกว่านั้นก็เม้นมาบอกแอดด้วยนะครับ ก็มีคลิปน่ารักน่ารักของเนเน่มาฝากประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ